สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่า ก็ผมบอกแล้วนะว่าผมแพ้ฟาร์มขาว อืม สามดาวไปเลยครับท่าน <laughs> มา ก่อนอื่นผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการรับบี้ สามพัน นะ อ่า ว่ามันรับยังไงนะ ก่อนอื่นเลยเราไปเอาโค้ดก่อนนะ ถามว่าเอาโค้ดตรงไหนใช่ไหม เดี๋ยวนะผมพาไปดู อ่า โค้ดอยู่ที่ Gmail ตรงนี้นะเห็นไหม อ่า Gmail ตรงนี้นะ ปั๊บ เราเข้าไป อ่า เขียนว่า Dead or alive ไหม K O F เนี่ย อืม ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็เลื่อนมานะ อ่า แล้วโค้ดอยู่ข้างล่างนะ ไอ้เข้าไปที่ Gmail นะ Gmail ตัวเครื่องเลยอ่ะ อ่า โอเค แล้วก็เราสามารถคัดลอกนะ อันไหนก็ได้นะ สามอันเนี้ย อันเบอร์ที่ผมใช้ไปแล้วนะ อย่าไปใช้นะ อันเบอร์เนี่ย อืม ก็ปั๊บ คัดลอกใช่ไหม ก็กลับไปหน้าเดิมนะ อืม อ่า เราเข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะ ก็คูปอง ให้เข้าไปที่คูปองลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้นะ ปั๊บ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็วางเลยนะ แล้วกดกรุณายืนยัน มันก็จะได้บี้มา สามพัน นะ ส่วนตัวผมก็ทำไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปรับไปดูก่อน อ่า ก็อยู่ตรงเนี้ย อ่า สามพัน เห็นไหม หายใจหายคอ รับไป อ่า รับไปแล้วนะ สามพันห้าสิบ อืม และอีกอย่างหนึ่ง การเล่นคารีวันใช่ไหม ผมมีเคล็ดลับอย่างๆนะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆอาจจะรู้ด้วยนะ สำหรับบางคน อ่า ผมใกล้เต็มเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ ไอ้สามารถรวม memory มิติได้นะ อ่า ตรงเนี้ย อืม ส่วนตัวผมก็ยังไม่พร้อมนะ ที่จะใส่มัน อ่าฮะ ก็มันจะได้ประมาณ พันห้าร้อย นะ อ่า พันห้าร้อย จะลองดูไอ้เมมสีทองนี้ ไอ้จุดหมายสีทองอ่ะ มันจะได้เท่าไหร่นะ อยากรู้เหมือนกัน เอาของนี่กันอ่ะ ปั๊บ อ่า ได้ร้อยห้าสิบนะ ซึ่งก็ถือว่าน้อยนะ ร้อยห้าสิบ อ่า แล้วอีกที่นะ ผมพาไปดูตรงนี้หน่อย ไอจุติตรงเนี้ยเลยแค่สองวันนะ เราก็สามารถทำได้นะ ผมส่วนตัวผมร้อยรีก่อนนะ แล้วผมก็ซื้อ ก็จะได้ประมาณเก้าร้อยนะ อ่า ประมาณเก้าร้อย เก้าร้อยแต้มนะฮะ โอเค แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำการสุ่มการ์ดของเขานะ สุ่มการ์ดของน้องเขาเนี่ย การ์ดอันติ อือฮึ ไป คราวก่อนสุ่มตัวนี่ผมโดนน้องๆสาวๆก็หลอกครับ เกือบหมดตัว เออ ล่อไปซะ โอ้ย ใจหายใจคว่ำ มา ปรับเรทหน่อย เออ ส่วนตัวให้ดูจากตรงนี้ได้นะว่าเรทเราจะออกดีไม่ดีอีนี่แดง เฮ้ย อื้อหือ มาสมตัวหน่อยดิเดี๋ยว เจ็บหรือเปล่าคูล่าสโน โอ้ย ทำไมไม่ออกเหมือนเมื่อวานวะ อือหือ เดี๋ยวมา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  ไม่ใช่สามพันเขาสักหน่อย อ่า สุ่มการ์ดด้วย คือถ้าไอ้ตัวนั้นออกสีทองใช่ไหม ถ้าผมไปสุ่มซ้ำผมก็จะสามารถได้ตัวดีๆนะ อืม ก็เองเขาแนะนำมานะ อืม สีดาว โอ้ย กะโหลกกะลา อืม มาสุ่มการ์ดก่อน สุ่มตัวไว้ทีหลัง ขอล้างตู้สักหน่อยนะ เออ ไม่ต้องไปดูเลทมันแล้ว อยากได้ของน้องเทนเนียวหัว <laughs> แพ้ฟาร์มขาวเองก็ไม่รู้ เฮ้ยแดงว่ะ เฮ้ย อือหือ แตกไหม อือหือ มันมาของเคียว อ้าว ออปชั่นใหม่เหรอ มาของเรียวของเรียว เออ หมดหมดแล้ว อ้าย โอ้ย ตกใจหมดอุตส่าห์ลุ้น มา อืม อ่ะ ทอง ไม่มีแตก skip ต่อครับ ลุย อย่าบอกต้องกำลังตีอีกนะ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ อืม แดงว่ะ เฮ้ย วันนี้ดวงมาเว้ย เหมือนเขาจะเห็นใจ เอาให้ทำไม่ตายใครบ้างไหม อ่า อะไรห้าดาว ก็อันถ้าอันติมันต้องสี สีสีสีรุ้งไม่ใช่เหรอ ซ้ำอย่างนี้กันนี้ โอเค อืม อย่าล้างตู้เลยครับขอร้อง อืม เอา อือหือ แตกไหม เอ้ยแตกว่ะ มีน้องๆบอกว่าพี่ลองออกเกมใหม่แล้วก็เข้าใหม่ดูดิ เผื่อมันจะให้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมันเกี่ยวไหมนะ ใคร อือหือ option option มาแล้ว มา option มาแล้ว option หนึ่ง อันนี้มันมีแจกไม่ใช่เหรอ โอ้ มันไม่ได้ เอส จี เอส ใช่ไหม มันมีแจกใช่ไหมอันเนี้ย โอ้ย อืมแดงมาสามใช่ เอา เอาเข้าไป โอ้ ครับดูเลยเดี๋ยวค่อยไปล้าง มาล้างตู้จริงๆ เจ็บ เจ็บกระดองใจ หืม หืม แววแวว ของใคร เอฟ จี เอส เออ เนี่ยที่เราตามหา <laughs> มันไม่ใช่ อยากได้อันติต้องเงา อืม มาดวงดีเรื่องการ์ด โอ้ย กะว่าจะสุ่มล้างตู้เก็บไว้สุ่มล้างตู้ไอ้ตู้สอง หมดแล้ว หมดกันแล้ว อืม อืม โอเค บายบายอย่างนี้ อืม จะล้างตู้แล้วจ้า อืมแดงเว้ย เฮ้ย แตกไหม เอาที่ เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย ครึ่งทางแล้วจ้ะ ครึ่งทางแล้วจ้ะ อืมเอาเฮ้ยเอามามาดีไว้คราวนี้ ใบอะไร พอดีไปสะดุดแตะแตะมัน ไม่เอาใบนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหย ผมต้องเลือกได้ระหว่างเซต เซต option กับเซต ulti ของน้องเงียว อืม เมื่อกี้มันไม่ซ้ำกับใบแรกใช่ไหม โอ้ยต้องเลือกเลยนะ น้องเงียวไปฟาร์มเก่า อืม อืม โอ้ยแตก เอาว่ะ เอาว่ะ ulti ไหม ถ้า ulti นี่คืออันต้องน้องถ้า ulti เขา ไม่ใช่ option นี้ <laughs> มันคนละใบกัน เดี๋ยวไม่เป็นไรได้น้องเข้ามาแล้ว อืม อย่าใจร้ายกับพี่เลย อืม อืม แตกไหม เฮ้ยแตกอ๋ออ๋อด้านวุ้นอยู่ โอเคอันติมันเป็นสีนี้นะอย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำนะ อือหือตัวไม่ได้จ้ะ โอ้ย แล้วน้องเงียวเทนงูอยู่ไหนอ่ะ พี่อยากจะร้องว่ะ น้อง เงียวเทนงูอยู่ไหน อ่ะแดง เฮ้ย อย่าซ้ำ ออกครบสามตัว ออกครบสามตัว เอ้ยโอเคผมล้างตู้ ผมล้างตู้ เอาเซตเอาเซตของเขา เออไปเอาเซตของเขา วันนี้ดวงมาว่ะดวงมาเรื่องการ์ดว่ะ โอเคอีกสามสิบครั้ง พันกว่า มาจอกอะไรก็ออกมา ไม่อะไรมากแล้วตอนนี้ <laughs> ตัวมันมาอย่างเกลือ เอาเว้ย แตกดิเออ หรือไม่ต้องล้าง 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 ใบเดียวเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ซ้ำจ้ะ บันนี้ซ้ำจำได้พลุ เดี๋ยว มันดูตรงนี้ได้ใช่ไหม ไม่ได้เว้ยเพราะเรายังไม่รับมาเลย โอเคไม่เป็นไร มันไม่ออกตัวใบอื่นมาให้อ่ะ วันนี้ดวงดีแล้วเว้ย เอาวะดีเรื่องการ์ดก็ดีเรื่องการ์ดไป ตัวไม่มาก็ว่ากันก็ว่ากัน อือ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ซ้ำจ้ะ การ์ดอะไรอีกเนี่ย โอเคอันติ มาสิบครั้งสุดท้าย ไป รอบนี้กราฟพี่มาอือเอาแดงอีกแล้ว น้องแมวไม่ได้ซ้ำเหรอ หืม แตกไหม โอเค skip อ่าของ อ่า โอเคมา เนี่ยเหลือเหลือเท่าไหร่ ไปสุ่มตัวสักหน่อย สักนิดสักหน่อย ไหนๆก็ออกดีจัง ตอนนี้คือการอันติผมได้มาครบเลยนะ มาผมสุ่มไม่ได้สักหมื่นห้ามาก็พอเลย มาต้องจิ้มสองตัวนี้แล้วมา อืมอืม มา มา อืม โอ้ฟาร์มขาวจงมาฟาร์มเกลือจงออกอือ โอ้โหแดง แดง อือหือ ไม่ว่ะ โอ้ย มา สักที เออ เดี๋ยวค่อยไปหาบี้เพิ่ม story แตกไหม เงียบกริบกริบ โอเค มา ดวงการ์ดมาดวงตัวไม่ออกหรือ <laughs> น้ำมันมาเลยโอ้ โอ้ยแตกไหม หยิบ อือหือ กอสักตัวสิ หมื่นแปดแล้ว อืม อืมแดง โอ้โห มา สุดท้ายไหม เหลือเท่าไหร่ มา หมื่นห้าก็หมื่นห้าวะ กุลามาช่วยเราบ้างไหม อือหือ โอเคครั้งสุดท้ายนะ ไป อืมพี่แดง สุดท้าย สุดท้ายแล้ว โอ้โห ครับพอ พอแล้ว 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 ครับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนละไลค์คนละแชร์ก็ได้นะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายอ๋อตรงนี้อะไรวะเออบ๊ายบายเลย